โควิดกลับมาน้ำตาแทบไหลหัวเราจะทำยังไง กันนี่20ชีวิต เหลือน้อยเต็มที ต้องดิ้นต่อไป กันให้ได้ ระวังครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่ชมอยู่นะครับ ผมสะเทือนนาคเมืองหรือทุกคนรู้จักกันในนามครูเผ ลิเกเด็กนะครับซึ่งตอนนี้ครูดูแลเด็กๆได้โอกาสนะครับซึ่งเป็นเด็กได้โอกาสในเรื่องของการที่ ครอบครัวแตกแยกบ้างกำพร้าพ่อแม่ติดคุกบางคนคือเป็นเด็กที่สภาพด้อยโอกาสหลายๆทางนะครับทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมนะครับแล้วก็ทั้งวิถีชีวิตนะครับคือตอนนี้เราครูดูแลในนามของคณะคลองขลุงบำรุงศิลป์นะครับซึ่งมีสมาชิกจริงๆทั้งหมดประมาณ20คนนะครับเนื่องจากพอ โควิดเข้ามาเกือบ2 ปีแล้วนะครับชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปหมดจากเด็กที่เคยมีรายได้ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ได้ดูแลในเรื่องการเรียนการศึกษาของตัวเองนะ ทุกอย่าง drop ลงหมดเลยเพราะโควิดนะครับ จนมาปีนี้แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักที่สุด ครูไม่มีทางออกยังไงครูไม่อยากให้เด็กหลุดไปจากตรงนี้ ก็เลยจะต้องให้เด็กอะมารวมตัวเป็นกลุ่มกันแล้วก็ไลฟ์สดนะครับตอนนี้อาศัยไลฟ์สดร้องเพลงแต่ถามจริงว่าได้ไหมไม่ได้แต่ที่ได้นั่นคือ เด็กได้ฝึกแล้วก็เด็กได้อยู่ตรงนี้ ดีกว่าปล่อยให้เด็กไปเคว้งคว้างอยู่ข้างนอกครับผมครูไลฟ์วันศุกร์ตอนเย็นนะครับเนื่องจากณเวลานี้เด็กมีภาระนะครับเด็กมีภาระจะต้องเรียนออนไลน์กันนะครับเรียนออนไลน์กันแล้วการเรียนออนไลน์เนี่ยงานเยอะมาก ผมคิดว่างานเด็กเยอะมากครับเราก็เลยครูอยากจะให้เด็กช่วงวันศุกร์ตอนเย็น ตอนหัวค่ำเนี่ยเรามาไลฟ์สดกันแล้วเป็นกลางวันตอนเสาร์อาทิตย์ครับผม
ทำดีย่อมได้ดีพระโปรดปราณีทำดีเถิดเอ๋ยทำชั่วย่อมได้ชั่ว อย่าหลงเมามัวทำชั่วเลยทำดีกันเถิดนะ
ออนไลน์พวงละ 20 บาทนะครับแล้วก็ให้เด็กร้องเพลงแลกเปลี่ยนกับน้ำใจของพวก
ทำดีกันเถิดนะ
ท่านผู้ชมนะครับ ไลฟ์ตั้งแต่รอบแรกคือตอนนั้น คือบอกตรงนะครับว่าลิเกชุดเราลิเกเด็กพวกเราเนี่ยเป็นลิเกเด็กได้โอกาสแล้วก็คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ด้วยใจรักนะครับ
สักวัน
พองานหมดเราก็เริ่มไลฟ์กันมาครับเริ่มไลฟ์กันมาแต่ถามว่าแฟนคลับมีไหมไม่มีนะครับไม่มีมีแต่ คือความสงสารบอกตรงว่าได้คะแนนสงสารได้ความเมตตาจากพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยที่เขารู้ว่าเราทำอะไรกันนะครับ เป็นปีที่ คือมันไม่มีอะไรหนุนเราเลยอะ สิ่งที่เราได้คือเราเป็น ลิเกครอบครัวพูดตรงว่าเราเป็นลิเกครอบครัวเราได้มาอย่างบางงานเราเหลือ1,000 2,000น่ะเราก็เก็บหอมรอมริบไว้ซื้อชุด ไปซื้ออะไรต่ออะไรมันไม่มีเหลือเก็บนะครับ พองานหมดปุ๊บเราก็หมดแต่ทีนี้พอโควิดเข้ามา2 ปีบอกตรงว่า ท้อครับบางครั้ง ต้องหันหลังให้เด็ก แล้วก็เหมือนกับ แอบท้อแต่หันมาดูเด็กแล้วก็ท้อไม่ได้นะครับเพราะถ้าท้อปุ๊บเด็กก็จะไป ในส่วนที่เขาอยากเป็น อยากได้โอกาสครับ อยากได้โอกาสจากใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเรื่องการแสดงนะครับหรือความช่วยเหลือใดๆก็ได้เราคือตอนนี้ตรงเราเนี่ยต้องบอกตรงว่าจากเด็กที่ได้โอกาสเนี่ยกลายเป็นคือจากเด็กที่ได้โอกาสมาเป็นเด็กที่ได้โอกาส นะครับแล้วหน้าที่ที่ครูมอบให้เขาตอนนี้คือให้เขาส่งต่อโอกาสให้กับคนอื่น ตอนนี้ถามตรงว่าตรงครูนะเป็นเหมือนสะพานบุญนะครับ เป็นเหมือนสะพานบุญเด็กได้รับมาจากใคร เด็กได้รับอะไรมาเขาจะส่งต่อคนเฒ่าคนแก่บางทีเราได้รับข้าวสารมาเราได้รับอะไรมาเราก็ใช้เด็กเนี่ยไปแจกกันครับ